ถึงไหน
Laqad ibtaghul
นั่นนะ
fitnah fitnah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala laqad ibtaghul fitnata min qabl. Sungguh telah menuntut mereka itu akan perbuat fitnah bagi engkau daripada dahulu ketika perang Uhud, sekira-kira dekat perang balik. Ha, Abdullah bin Ubay munafik dengan segala kawannya tiga ratus orang. Ini fitnah besar sekali. Jadi lemah hati yang tinggal. Ha, nah. Allah Ta'ala บอกว่า sungguh telah menuntut mereka itu akan perbuat fitnah bagi engkau. แต่จริงได้แสวงและพวกนั้นนั้น akan perbuat fitnah กับการทำทำความวุ่นวายทำความเสียหาย พวกนั้นนะคือพวกมุนาฟิกเขาแสวงที่จะทำความเสียหาย bagi engkau กับเจ้าเฮมุฮัมมัดพวกกาเฟรพวกอะไรล่ะมุนาฟิกเขาแสวงหาอ่าที่ทำการฟิตนะห์ทำการทำความวุ่นวายทำความเสียหายให้กับเจ้า Daripada dahulu จากแต่ก่อนดูอ่านะในแต่ก่อน ketika perang Uhud ตอนที่ทำศึกที่อุฮุดดูอ่านะ sekira-kira dekat perang คิดคิดว่าใกล้จะรบแล้ว balik Abdullah bin Ubay กลับ Abdullah bin Ubay มุนาฟิกหัวหน้ามุนาฟิก Abdullah bin Ubay อ่านะหัวหน้ามุนาฟิกแค่ที่รบอยู่แล้วมันลบลบ dengan segala kawannya โดยทั้งหมดเพื่อนของมัน tiga ratus orang สามร้อยคนป้าป้าป้าลบป้าเพื่อนลบเลย Ini fitnah besar sekali. Ini เป็น fitnah ใหญ่ที่สุดอ่านะเป็นความเสียหายที่ใหญ่ที่สุดได้ละ Jadi melemah hati yang tinggal มันทำให้อ่าหัวใจของคนที่ยังเหลืออยู่เลยอ่อนประกาศกันไปกันอ่าหลายๆคนลบเสียมากพอลบไปทำศึกนี่แล้วพอเพื่อนลบนั่นคนที่ยังเหลืออยู่เลยอ่ายังเราเท่านี้ถ้าคุยเราก็ได้อะไรแบบนั้นแหละอ่าเดี๋ยวก็เราพากันไปไหนล่ะไปอ่าควรอ่าเนาะที่นั่นนะเราก็ไม่ห้านเพื่อนก็ไม่ห้านนะไปหาหกคนลบเสียสามคนนะจริงไม่ห้านกันย้อยยังเหลือสามคนอ่านะทำให้หัวใจของคนที่เหลือนั่นละมะอ่อนแอ วะกัลลบูละกัลอุมูร Dan menukar mereka itu bagi engkau akan segala pekerjaannya, segala pekerjaan.
และได้เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนและพวกนั้นนั้นพวกมุนาฟิกนะ bagi engkau ให้กับเจ้าเฮมุฮัมมัด akan segala pekerjaan กับทั้งหมดการงานพวกนั้นเปลี่ยนแปลงให้กับเจ้า เปลี่ยนแปลงทั้งหมดการงานให้กับเจ้า อย่างนี้sadut pekerjaan หมายความว่า ไม่ยอม นะนะการงาน tunjuk jalan zahirnya baik ชี้แนะถึงหนทางว่า อ่า pada zahir เนี่ยเป็นของดีเลย ไปชี้แนะหนทางว่า pada zahir ในในผิวเผินภายในแลว่าเป็นของดี dan batin beri binasa และภายในนะทำให้เสียหาย อ่านะ atau akhir jadi binasa หรือว่าสุดท้ายกลายเป็นความเสียหาย อ่านะ Inilah rupa akal orang yang jahat-jahat. นี่แหละรูปของปัญญาของคนที่ชั่วๆมันจะแต่วางแผน เราเห็นว่าให้ดีแต่เราไปมามันสร้างความเสียหาย อ่า เหมือนกับแผนของเจตัน อ่านะ Hatta ja'al haqq wa zahara wa zahara amrullah wa hum karihun. Hingga datang oleh yang benar menang perang จนกระทั่งว่าได้มาและความจริง อ่า menang perang นั่นคือชนะรบ Dan zahir agama Allah และการชัดเจนศาสนาของ Allah. Dan mereka itu benci sekalian และพวกนั้นนั่นเกลียดทั้งหมด อ่าพวกมุนาฟิกเกลียดนะ Kemenangan Rasulullah การที่ Rasulullah ชนะ Kemenangan Rasulullah itu การชนะของ Rasulullah พวกมุนาฟิกเกลียดไม่อยากให้ชนะ Maka masuk mereka itu padanya และได้ข่าวและพวกนั้นพวกมุนาฟิกนะ padanya pada Islam พวกมุนาฟิกได้ข่าวในอิสลาม zahir saja ภายนอกเท่านั้นว่ามันมันอิสลาม ก็ถึงแต่งตัวใส่เสื้อตัว อ่าโบกหมวกผูกสบันถือว่าอ่า เป็นอิสลามได้แล้วเนาะ อ่านะแต่จริงหัวใจเดียวไม่ยอมรับ Kerana takut kepada perang Islam ที่ zahir ว่ามันเป็นอิสลามนั้นเพราะมันกลัวว่าคนอิสลามจะรบกับมัน อ่านะกลัวคนอิสลามจะทำศึกกับมันกลัวตกลงว่า zahir ว่าเป็นอิสลามแต่ภายในไม่ได้เป็นอิสลาม ไม่ได้เป็นคนอีมันอ่านี่แหละตัวนี้แหละตัวที่ร้ายมัน นะนะเขาเป็นนอนบอนไซที่นั่น เหตุการณ์อะไรที่บังเกิดขึ้นมาพวกมันจะรู้แหละเพราะมันฆ่าได้แหละมันมันซอฮิดอิสลาม ก็ถือว่าคนอิสลาม แต่ที่จริงไม่ อ่านะแผนงานปริปรายนั้น นะพวกนี้นะมันจะรู้ Wa minhum man yaqul dan setengah daripada mereka itu munafik itu munafiqin itu และครึ่งหนึ่งจากพวกนั้นพวกมุนาฟิกนั้น mereka yang berkata bagi Nabi คือผู้ที่พูดกับนบี I'zan li izin olehmu bagi aku ท่านจง izin ให้กับฉันท่านจงอนุญาตให้กับฉัน pada ketinggalan perang Tabuk ในการลารบที่ตาบุก ให้ท่านเด็กเดียวนี้อนุญาต อ่าย้ายฉันออกไปรบตาบุกคนนั่นแหละ อ่า wala taftinni dan jangan engkau fitnah akan daku และ ย้ายท่าน ทำความเสียหายให้กับฉัน ใครละ iaitu Jad bin Qish Jad หรือฮัด Jad เนี่ย Jad นะคือ Jad bin Qish หรือของ Qish Sabda Nabi kepadanya Nabi ได้พูดกับยัสว่า Adakah engkau suka pada perang Bani Asfar มีหรือเจ้านั้น ชอบ ที่จะรบกับพวก Bani Asfar Maka semua ia เลยยัดนั้นได้ กราบทูลว่า Hamba ini suka sangat dengan perempuan hamba, hamba takut tiada bersabar hati. Nah, Jad ว่า ฉันนี่นี่ชอบแรงกับผู้หญิง เห็นไม่ได้เลยกับผู้หญิงนะ Hamba takut tiada bersabar hati. ฉันกลัวว่าใจของฉันจะไม่สบาย กลัวว่าใจของฉันน่ะนะอด อดไม่อยู่กลั้นไม่อยู่ Jika terlihat perempuan Bani Asfar itu ถ้าหากว่าไปเกิดเห็นผู้หญิงของ Bani Asfar นะกลัวว่าหัวใจของฉันเนี่ยอดไม่อยู่สบายไม่อยู่ Maka semua jadi fitnah เลยฉันก็เป็นฟิตนะห์เป็นความเสียหายที่นั่น อ่าพอไปเที่ยวทำอะไรสักสิ่งกับผู้หญิงของ Bani Asfar นั้น จะเป็นความเสียหายเหมือนกัน Maka Bani Asfar itu ดังนั้น Bani Asfar นั้น segala raja raja Rom นั่นคือบรรดาพญาของของเมืองโรม บรรบรรดาพญาของเมืองโรม Iaitu ใครล่ะ Bani Asfar นั้น Asfar bin Rom Asfar ลูกของโรม โรมนั้นเป็นไอซ์ลูกของเอส เอส เป็นอิสฮากลูกของอิสฮากอิสฮากเป็นอิบราฮิมลูกของอิบราฮิม อ่ามาจากเชื้อสายนบีอิบราฮิมเลยเหมือนกัน Firman-nya Allah Ta'ala กล่าวว่า Ala fil fitnati saqatu Ketahui olehmu bahawa pada fitnah itu telah jatuh mereka itu dengan ketinggalan Tabuk itu. นะพระเจ้าจงรู้ ว่าในฟิตนะห์เล็กเดียวนั้น ได้เกิดขึ้นแล้ว Jatuh mereka itu คือเกิดขึ้นแล้วอ่าพวกนั้นนะเกิดฟิตนะห์ขึ้นมาแล้ว Dengan ketinggalan Tabuk itu โดยการละการรบที่ตาบุกการที่พวกเขาไม่ไปตาบุกถ้าถ้าก็ว่าพวกเขาทำให้เกิดฟิตนะห์ขึ้นมาแล้ว Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Dan bahwasanya neraka jahannam itu และแท้จริงนรก jahannam นั้น sungguh mengeliling แท้จริงมันเวียน meliputi คือมันติดพัน dengan mereka itu ด้วยพวกเขานรก jahannam อยู่อยู่เวียนอยู่ติดพันพวกเขาอยู่แล้ว Tiada jalan yang melepas mereka itu daripadanya. ไม่มีหนทางที่จะทำให้พวกนั้นปล่อยจากนรก jahannam. In tusibaka hasanatun tasuhum. Dan jika mengena jika mengena akan dikau oleh kebaikan, ถ้าหากว่าได้ประสบกับเจ้า oleh kebaikan โดยความดีไหนล่ะ seperti menang dan ghanimah เช่นว่าชนะรบหรือว่าได้รับทรัพย์สมบัติกอนิมะห์ทรัพย์สมบัติที่ได้มาจากการรบกับกาเฟรไหมเนาะถ้าหากว่าไปพวกเจ้าได้ประสบกับความดีนั้น nescaya menjahat ia akan mereka itu. อ่าแน่นอนมันก็ว่าชั่วกับพวกนั้นอ่านะมันใครล่ะพวกอ่านาไว้หลังหลอกอ่านะมุนาฟิกีนมันว่าชั่วกับพวกนั้นกับพวกที่ว่า รบชนะหรือว่าได้รับกอนิมะห์ Wa in tusibaka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl. Dan jika kena akan dikau oleh musibah, และถ้าหากว่าได้ประสบกับเจ้าโดยมุซีบะห์โดยบาลอถ้าหากบาลอประสบกับเจ้านี่pecah perang อ่านะคือเกิดอะไรล่ะอ่าแตกอ่าแตกรบเพื่อแพ้อ่านะคืออะไรไงว่าถ้าหากว่าเจ้าน่ะแพ้ข้างนบีน่ะแพ้ Berkata mereka itu พวกนั้นจะพูดอ่านะพวกกับกรอกพวกมุนาฟิกจะพูด Sungguh telah kami ambil kira-kira kerajaan kami อ่าไหนเป็นอัมรนา kerjaan ไม่ใช่ kerajaan อัมรอmakna kerjaan อืม Sungguh telah kami ambil kira-kira แต่จริงพวกเราได้เอามาคิด kerjaan kami งานของพวกเรา Ketinggalan itu การละนั้นนะเราได้เอามาคิด daripada dulu lagi แต่ก่อนเลยก่อนเรามาคิดแต่ก่อนเลยว่าเราจะละอ่านะ แสดงว่า อ่าว่าถ้าหากว่าไปประสบกับพวกเจ้านั้น บาโล หรือว่าประสบกับพวกเจ้านั้นคือการ แพ้รบ แตกรบ พวกมุนาฟิกจะพูดว่า แต่จริงเรานั้นได้เอามาคิด อ่าการงานของพวกเรา เอามาคิดเพื่อละ ketinggalannya itu คือการที่ว่าลาการที่เราไม่ไปรบนะ อ่านะเราเอามาคิด daripada dulu lagi แต่ก่อนเลยไม่ใช่ว่าเพิ่งคิดดังนั้นเนาะ วะตะวัลลาวะฮุมฟะริฮูนวะยะตะวัลลาวะฮุมฟะริฮูน Dan berpaling mereka itu และก็พวกนั้นจะพันพวกมุนาฟิกินนะจะพัน daripada engkau จากจากฮิมุฮัมมัด อ่านะ Dan mereka itu dengan kesukaan kena musibah engkau itu. Dan mereka itu และพวกนั้นนะพวกมุนาฟิก dengan kesukaan มาด้วยความสนุก อ่า kena musibah engkau itu การที่ว่าเจ้าถูกบาโลนะพวกนั้นสนุกไง อ่านะพวกมุนาฟิกไง กุลลนยุซีบะนาอิลลามา กะตะบัลลอฮุลานาฮุวะเมาลานา วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกัลิลมุอ์มินูนวัลลอฮุอาลัม กุลลนยุซีบะนา شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وصلى الله تبارك. بسم الله الرحمن. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء. اللهم زدنا علما وفهما. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.